ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดหัวใจนะคะ จาก0หัวใจแบบนี้เนาะให้เป็น100หัวใจจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ KM Social นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน QR code ด้านหน้าคลิปได้เลย หรือจะ Copy link นะคะ แล้วก็มาค้นหาใน Google กันได้เลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดหัวใจก็เลือกไปหาเลื่อนหา TikTok ของเราได้เลยนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดหัวใจกันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งโปรไฟล์ผสมนะคะ โปรไฟล์จริงเนาะแล้วก็อื่นๆนะคะ เราใช้เป็นแบบโปรไฟล์จริงแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนาะให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาแค่500ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ4นาทีค่าใช้จ่าย18 บาทจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็พาเติมเงินกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้าใช้บริการต่างๆนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง3ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำ1บาทเลยสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% ช่องทางที่2 True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 3% นะ ช่องทางที่3นะคะ ก็คือ Cryptocurrency นะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาวหรือประเทศอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเติมเงินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ เติมขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% เลย ในส่วนของบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok IG YouTube นะคะหรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนหาดูกันได้เลยนะ ก็จะมีทั้งราคาบอกให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยนะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะมีทั้งนี่เลยค่ะรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์ยอดคงเหลือให้เป็นแบบนี้เลยนะคะลิงก์ตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะว่าเป็นลิงก์ของเราหรือเปล่าเนาะมันก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของการติดต่อแอดมินนะคะนี่ ช่องทางการติดต่อแอดมินเป็นการส่งตัวแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะหากพบปัญหาด้านไหนก็เข้ามาติดต่อแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายนะคะการแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 3% กันเลยแต่ขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ KM Social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่0ไลค์นะคะเขาจะลองรีรอบหนึ่งนะ ยอดของเราขยับขึ้นมาแค่ที่เดียวนะคะงั้นเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเนาะให้ออเดอร์ของเราได้ทำการรันให้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบนะ หลังจากที่เรานั่งรอมาประมาณ2 นาทีนะคะตอนนี้นะคะยอดของเราก็ค่อยๆขยับขึ้นให้แบบนี้เลยเนาะจะไม่ขึ้นให้แบบปุ๊บปั๊บให้มันแบบนี้เลยนะคะจะค่อยๆทยอยขึ้นทีละใจ2ใจนะคะแบบนี้เลยนะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้แล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ